วันนี้เรามาอยู่กับนักเรียน VVIP รุ่น 1 ก็คือพี่ปอนปอนทำอะไรอยู่
อาชีพหลักก็คือเป็น flipper คอนโดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานเคสแรกก็คือขายฝากจำนองนี่แหละครับ
วันนี้ค่ะพี่ปอนมาจบงานแรกก็ดิวอยู่นานไหมพี่งานนี้กว่าจะจบ
งานนี้ดีลประมาณ 2 สัปดาห์ได้ครับ
ทำไมถึง2สัปดาห์นานกว่าปกติ
เจ้าของทรัพย์นะครับเขาต่อรองเรื่องดอกเบี้ยเลยมีการเจรจากันพอสมควรครับ
โอเคก็คืองานนี้ดอกเบี้ยพิเศษก็คือว่าดอกเบี้ยไม่ถึง 15% ต่อปีเราดีลกับนักลงทุนมาช่วยเจ้าของทรัพย์เพราะว่าเจ้าของทรัพย์ก็อยากได้ดอกเบี้ยที่จ่ายไหวทางเราเนี่ยมีนายทุนหลายท่านที่ดอกเบี้ยสามารถยืดหยุ่นได้ก็ยินดีกับพี่ปอนด้วยเนาะอยากถามว่าพี่ปอนได้ค่าคอมเท่าไหร่งานนี้
งานนี้ได้ทุกอย่างประมาณ 33,000 บาทครับ
33,000 บาทนะครับได้อีกหนึ่งอาชีพและทำได้คล่องมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ จริงๆอะงานมันเข้ามาเยอะนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็มีบางงานที่ไม่จบบ้าง แต่เชื่อว่างานนี้คือเป็นงานแรกประเดิมแล้ว เดี๋ยวงานต่อๆไปน่าจะเข้ามาอีกเรื่อยๆครับ
โอเคเขาเรียกว่าเปิดงานแรกแล้วแล้วก็จะมีงานต่อมาเรื่อยๆนะครับผมอยากถามพี่ปอนว่าอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้าง
จำนองขายฝากทำไม่ยากครับ ถ้าคุณเรียนรู้จากคนที่รู้จริงเนี่ยมันจะไม่ยากครับ